ขอย้ำทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกริ่นนะครับผมอยากดูคลิปเวอร์ชั่นเต็มลงไปแล้วนะคลิกลิงก์ตามบนหน้าจอนี้ได้เลยเพราะเราย้ายการรายงานข่าวประจำวันเนี่ยไปอีกช่องหนึ่งแล้วจะว่าไปว่ามาข่าวนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวตลกก็ว่าได้นะครับผมและใครหลายๆคนเนี่ยที่เป็น fanboy ในการด่าเกาหลีเหนือก็น่าจะชอบกันเลยแหละนะและเหตุการณ์ในครั้งนี้สำหรับเรือรบที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเรือพิฆาตเรือชั้นนำของกองทัพเกาหลีเหนือที่จะขึ้นมาเป็นเรือที่ทรงอำนาจมากที่สุดซึ่งตอนก่อสร้างท่านผู้นำคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือก็เที่ยวไล่เที่ยวขือไปส่องแทบจะทุกเดือนแต่ปรากฏว่าพอจะทดลองปล่อยลงน้ำจริงๆเนี่ยเรือพิฆาตสุดโด่งดังของประเทศจู่ๆในวันปล่อยตัวก็จมลงต่อหน้าท่านคิมไปซะอย่างนั้นย้ำทุกคนอีกครั้งนะครับผมว่าเป็นเรือนะแต่ว่าทนน้ำไม่ได้และแน่นอนประเทศแห่งเผด็จการก็จะมีเรื่องขบขันเล่าลือกันไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นคนที่ก่อสร้างถูกประหารชีวิตแน่ๆนะจากการจมในครั้งนี้หรือเรือพิฆาตลำใหม่ของเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นเหมือนลางร้ายที่อาจจะทำให้อำนาจของท่านผู้นำคิมจองอึนล่มสลายก็ได้ในอนาคตอะไรต่างๆนานานะถาโถมเข้ามาในเหตุการณ์ครั้งนี้เยอะมากๆนะครับผมและก็แน่นอนแหละที่สำคัญมาทำให้ตัวผู้นำคิมแห่งเกาหลีเหนือขายหน้าถึงขั้นต้องเดินหนีออกจากงานกันเลยทีเดียวอยู่ในช่วงของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาในการปล่อยเรือชั้นเรือพิฆาตของเกาหลีเหนือที่เชิดหน้าชูตามากที่สุดของประเทศโดยระบุว่าเป็นเรือลำที่สองนะครับผมที่อู่ต่อเรือในเมืองซองจินซึ่งในวันงานเนี่ยผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนืออย่างคิมจองอึนเสด็จไปด้วยตัวเองด้วยนะแต่จู่ๆก็ปรากฏ